มันจมปลักอยู่กับอดีตมันคิดมันเครียด ฝึกยิ้มด้วยการเขียน อันดับแรกเลยโค้ชพี่ตุ๊กนะคะ เอาสมุดมาจดนะคะคำว่ายิ้ม เขียนคำว่ายิ้ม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 เต็มหน้ากระดาษ ในความรู้สึกเรามันก็ยังไม่ยอมยิ้มอีก และขั้นตอนต่อมาโค้ชเองนะคะ ใช้คำว่ายิ้มซิบอกกับตัวเอง ยิ้มซิและฉีกยิ้ม ยิ้มซิและฉีกยิ้มทำแบบนี้อยู่กับตัวเองบ่อยๆ ไม่ต้องไปยิ้มกับใคร ถ้าเรายัง ยังกลัวว่าจะเสียหน้ากับการที่เราเป็นคนหน้าบึ้ง เป็นคนหน้าเดียว เป็นคนที่ไม่รับแขกหน้าไม่รับแขกเลย เราลองฝึกกับตัวเองก่อนบ่อยๆ หรือไม่เราไปฝึกที่หน้ากระจก เวลาที่เราอยู่คนเดียวเราจะได้ไม่ต้องอายใคร ไม่ต้องเสียหน้า บางคนอาจจะกลัวเสียหน้า เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เคยยิ้มให้ใครก่อน อ่าโค้ชเองเป็นอีกคนนึงนะที่ไม่ยอมยิ้มให้คนอื่นก่อน เมื่อก่อนเป็นคนที่ติดหัวโขน อ่า เป็นคนที่คิดว่าฉันเก่งฉันดีฉันเลิศฉันเชิดฉันไม่ยอมที่จะยิ้มให้ใครก่อนจนกว่าคนอื่นจะมายิ้มให้นั่นคืออดีตที่ผ่านมา ก่อนที่จะเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรนะคะ ถ้าอยากแต่ถ้า พูดถึงในวันนั้นกับวันนี้นะคะ เราเองนะคะ ถ้าอยากให้คนอื่นยิ้มให้เราเราควรที่จะส่งยิ้มให้กับคนอื่นก่อน เราอยากจะให้คนอื่นดีกับเรา เราควรที่จะให้ความดีนั้นกับคนอื่นก่อน นั่นคือสิ่งที่ได้มาทีหลังจากเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ลองไปฝึกยิ้มกันดูก่อนก็ได้นะคะ เราจะได้อ่าเริ่มมีชีวิตใหม่ทิ้งอดีตให้ได้ แล้วมามีความสุขกันดีกว่าวันของเรานะคะ เวลาของเรามันน้อยนิดนะคะ ทิ้งอดีตไว้ให้หมดนะคะ เริ่มต้นใหม่วันนี้นะ วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายสำหรับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเองกันดีกว่านะคะ ทุกคนอ่าลองไปฝึกดูนะ เดี๋ยวเทคนิคดีๆแบบนี้นะโค้ชพี่ตุ๊กจะเอามาแบ่งปันพวกเราทุกวันไปยิ้มซิไปหัดยิ้มซิที่หน้ากระจกไปหัดยิ้มซิในสมุดในปะถือสมุด